สวัสดีค่ะสาวๆ ต้อนรับสาวๆทุกคนเข้าสู่channel สวยได้ไม่ยากนะคะสำหรับวันนี้พี่อ้อมมาหลอกหลอนน้องๆอีกแล้ว อย่ากลัวกันค่ะ เพราะว่าเป็นเรื่องที่ถูกใจสาวๆกันแน่นอน นั่นก็คือการรีวิวน้ำตบของพี่อ้อมทั้ง 6 ตัว เพราะว่าหลังจากที่พี่อ้อมนะคะทำรีวิวเจ้า SK2 ออกไปว่าใช้ SK2 อย่างไรให้ได้ผลนะคะ ก็มีfeedback เสียงตอบรับมาค่อนข้างเยอะค่อนข้างนี้ต้องขอบคุณมากๆ ขอบคุณพี่ๆขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณน้องๆทุกคนเลยนะคะ ที่ให้การตอบรับมาดีมากๆ แล้วก็มีคำถามตามมาเรื่อยๆว่าพี่คะตัวนี้กับตัวนี้มันต่างกันยังไง มันใช้อะไรยังไงวันนี้ก็เลยรวบรวมเอาไว้ในคลิปเดียวให้สาวๆได้รู้กันนะคะ มีตั้งแต่ราคาสบายกระเป๋าไปจนถึงราคาที่สาวๆคนไหนพร้อมที่จะลงทุนก็สามารถลงทุนได้กับน้ำตบนะคะอ่ะ เราเริ่มตั้งแต่อะไรที่ราคาแบบเบาๆ สบายกระเป๋ากันไปก่อนเลยดีกว่านะคะตัวแรกนั่นก็คือเจ้าตัวนี้ค่ะ
Okay.
CA2 White ตัวนี้นะคะ โอ้โห เล่าลือกันแบบมากๆนะหูว่าแบบดีอย่างงู้นอย่างนี้นะคะ True White Essence Lotion นะคะ ราคาอยู่ประมาณ 340 บาทนะคะ ซื้อได้ตาม Boots Watsons หรือว่าในแมคโครโลตัสบิ๊กซีต่างๆนะคะสำหรับเจ้า CA2 White ตัวนี้นะคะ เขาเล่าลือกันว่าให้เรื่องในเรื่องของความขาว เพราะว่าจากชื่อเขาคือ True White ขาวจริง อะไรแบบนี้ ขาวจริงค่ะคุณน้องขาแต่ไม่ได้ขาวจากฤทธิ์เดชสรรพคุณส่วนผสมที่อยู่ด้านในของนางนะคะ แต่ขาวด้วยเม็ด pearl เล็กๆ ที่อยู่ในนางนั่นเองนะคะ ถ้าเวลาสาวๆ มันหมดแล้วไงก็เลยเทให้ดูไม่ได้ ถ้าเวลาสาวๆ เนี่ยจ้องมองลงไปในเนื้อครีมแล้วก็เกลี่ยให้ดีๆนะคะ เราจะเห็นแบบว่าความเป็นเม็ด pearl เล็กๆ ที่อยู่ในนี้ ก็เลยทำให้ผิวของเราเนี่ยดูเหมือนว่ากระจ่างแล้วก็ใสขึ้นแบบขาวขึ้นนิดนึง แต่เขาแบบพอล้างออกไอ้ความแบบความกระจ่างความขาวตรงนั้นมันก็หายไปอะค่ะ ถ้าให้พี่อ้อมพูดนะตัวนี้เหมือนเกี่ยวกับเรื่อง makeup ซะมากกว่า skincare นะคะ แล้วก็ความชุ่มชื่นมีไหมมีแต่นิดเดียวนะคะ ไม่ได้เก็บกับความชุ่มชื่นเอาไว้ได้นานเหมือนเจ้าน้ำตบตัวอื่นๆ ที่จะมารีวิวกันนะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์สำหรับใคร ตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากได้ความ กระจ่างของผิวขึ้นมาทันทีแบบผิวสุขภาพดีอย่างไม่มีสาเหตุอะไรแบบนี้ เพราะว่าเขากระจ่างได้ด้วยเม็ด pearl ที่อยู่ในผลิตภัณฑ์ของเขาเองนะคะ ต่อไปนะคะที่จะไม่พูดไม่ได้คือมันเป็นน้ำตบในตำนานเลยก็ว่าได้นะคะ นั่นก็คือเจ้าฮาดะลาโบนะคะ เจ้าฮาดะลาโบเขามีอยู่หลายสูตรนะคะ มีทั้งสูตรสี ถ้าใครชอบเรื่องความขาวนะคะ ก็ไปสูตรสีน้ำเงิน ถ้าชอบเรื่องความชุ่มชื่นก็ไปสูตรสีเหลืองนะคะ ถ้าใครเนี่ยเริ่มมีอายุแบบว่าพี่อ้อมนะคะ ก็ตัวนี้สีแดงเขาช่วยเรื่อง anti aging นะคะ แต่โดยส่วนตัวของพี่อ้อมทุกสูตรนะคะ ให้วัตถุประสงค์เดียวกันนั่นก็คือเรื่องความชุ่มชื่น เขามี Hyaluronic acid ที่อยู่ในนี้ก็เลยทำให้ผิวของเราเนี่ยกักเก็บความชุ่มชื่นเอาไว้ได้ค่อนข้างดี แล้วมันราคาถูกนะคะ แต่สำหรับส่วนตัวพี่อ้อมนะคะ ชอบอยู่ 2 สูตรนั่นก็คือสูตรสีแดงกับสูตรสีทอง พี่อ้อมใช้อยู่ 2 สูตรสลับกันนะคะ ว่าสูตรไหนลดราคาก็จะใช้สูตรนั้นนะคะ ตอบโจทย์เรื่องความชุ่มชื่น เวลาพี่อ้อมเนี่ยล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ แต่เราก็ยังแบบอยู่ในห้องน้ำยังอาบน้ำไม่เสร็จยังขัดตัวไม่เสร็จยังสระผมไม่เสร็จแบบทำอะไรในห้องน้ำยังไม่เสร็จผิวมันจะแห้งจนเกินไปนะคะ พี่อ้อมก็เลยจะทาเจ้าตัวนี้ก่อน ล้างหน้าเสร็จทาเจ้าตัวนี้ทันทีในห้องน้ำเลยนะคะ เพื่อที่ทำให้ตัวเองเนี่ยได้มีเวลาแบบดูแลร่างกายดูแลผิวในส่วนอื่นๆได้ต่อนะคะ ก็เลยทำให้ต้องมีติดบ้านเป็นยาสามัญประจำบ้านประจำห้องนอนประจำห้องน้ำของพี่อ้อมเลยว่าต้องมีตลอดนะคะ แล้วก็แนะนำให้คุณแฟนใช้คุณแฟนเนี่ยเขาอยากแบบอยากกระจ่างใสอะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยแนะนำให้ใช้สูตรสีน้ำเงินนี่ อยู่ด้านหลังสูตรสีน้ำเงินนี้ให้คุณแฟนใช้คุณแฟนก็บอกว่าโอ้ดีนะคะ หน้าเขาไม่มันไม่เมือกไม่เยิ้มอีกต่อไป แล้วก็ผู้ชายเขาไม่ชอบอะไรที่แบบเหนียวหนึบหนับไม่ซึมอะไรแบบนี้ถ้าใครแบบอยากแนะนำคุณแฟนนะก็ตัวนี้เลยแต่สำหรับพี่อ้อมแบบตัวนี้มันเอาไม่อยู่ต้องเป็นสูตรสีแดงนะคะ ให้ความชุ่มชื่นอย่างเดียว เรื่องอื่นเห็นผลนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ anti aging ใช่ไหมก็แบบนิดนึงแต่แบบไม่ได้แบบปุปังขนาดนั้นด้วยส่วนผสมเขาแบบราคาแค่หลักร้อยเนาะแบบ400-500 บาทอะไรแบบนี้นะคะ ก็ชุ่มชื่นอย่างเดียวล้วนๆนะคะ ราคาสบายกระเป๋ากันไปแล้วต่อไปราคาขึ้นมาอีกสักเล็กน้อยนะคะ เจ้าตัวนี้นั่นก็คือเจ้าโคเซ่นะคะโคเซ่ในตำนานสีน้ำเงินเจ้าตัวนี้เขามีหลายไซส์ด้วยพี่อ้อมแบบใช้บ่อยไงก็เลยซื้อไซส์นี้ไปเลยนะคะ อันนี้ซื้อจากญี่ปุ่นมาไม่เท่าไหร่ถ้าตกเป็นเงินไทยประมาณหลักพันอะไรแบบนี้แล้วก็มีแบบปั๊มๆแบบนี้ด้วยก็เลยชอบนะคะ ตัวนี้ให้ดูนะให้ดูเนื้อกันก่อนนะคะ เนื้อเขาจะเป็นแบบ น้ำเลย น้ำจริงจัง น้ำแบบ ไหลโจ๊กเลยนะคะ เวลาใช้ก็ใช้ตบแบบนี้เลย เป็นน้ำตบธรรมดาแบบนี้นะคะ แล้วตบไปแบบนี้เลย ตัวนี้เขา ให้ ผลลัพธ์เกี่ยวกับเรื่อง ความขาว เพราะว่าปีนี้พี่อ้อมตั้งใจกับตัวเองเอาไว้ว่าจะใช้ผลิตภัณฑ์อะไรที่เป็น whitening เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม คือเมื่อก่อนแบบละเลยไม่ได้ใช้อะไรที่เป็น whitening อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าชอบผิวให้ตัวเองแบบ ดูมีเลือดฝาดดูแบบเข้มนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีปัญหาตามมานั่นก็คือเรื่องฝ้า เรื่องกระอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาก็เลยโอ้ถึงเวลาที่ฉันต้องใช้พวก whitening แล้วนะคะ เพื่อที่จะได้บรรเทาเจือจางปัญหาที่ตัวเองมีอยู่ ก็เลยกลับไปใช้เจ้าตัวนี้เจ้าตัวนี้พี่อ้อมใช้มานานมาก แต่ด้วยความที่ว่าแบบ ใช้แล้วมันดูขาวเกินไปอะไรเงี้ยก็เลยไม่ค่อยชอบใช้นะคะ แต่พอมีปัญหาขึ้นมาก็กลับมาซบอกเขาเหมือนเดิมนะคะ ด้วยราคาไม่แพงปริมาณเยอะหาซื้อง่ายนะคะ แต่เขาตอบโจทย์เรื่องความขาวอย่างเดียวเด้อเขาไม่ให้เรื่องความชุ่มชื่น เขาไม่ให้เรื่อง anti aging เลย ตอบโจทย์แค่ขาวขาวแบบ ขาวกระดาษอะ ขาวอย่างนั้นเลยนะคะ ใครอยากแบบมีน้ำตบที่มีฤทธิ์เดชเกี่ยวกับความขาว เจ้าโคเซ่ตัวนี้ค่ะน้องไปหาซื้อกันได้เลยนะคะ เคาน์เตอร์บ้านเรามันจะมีไซส์เล็ก 150 ml หรือว่า 200 ml นี่แหละ อยู่ที่ประมาณ 1,400-1,500 นะคะ ลองไปดูกันได้นะคะ แบบขาวแน่นอนอะไรแบบนี้ แต่ต้องใช้ระยะเวลานะ ไม่ใช่แบบทา 1 2 3 4 ขาวเลยไม่มีนะคะ คุณน้องค่ะ ก็ใช้ประมาณแบบครึ่งขวดไปแล้วอ่ะ 2-3 เดือนไปแล้วนะคะ ก็จะเห็นผลเรื่องความ whitening และก็ความขาวเด้อ ต่อกันต่อเลยค่ะ ต่อกันที่ตัวไหนดี ต่อกันที่ เจ้าตัวนี้แล้วกันนะคะ นี่ Bioderm Light Plankton นะคะ น้ำตบสาหร่ายในตำนาน ก่อนใช้เขย่าก่อนนะคะ เดี๋ยวก่อนเพิ่มเจ้าตัวนี้ใครแพ้แอลกอฮอล์ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขามีกลิ่นแล้วก็มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์เพื่อทำให้เนื้อน้ำตบของเขาเนี่ยซึมค่อนข้างไว คือข้อดีคือซึมไว ข้อเสียก็คือเขามีแอลกอฮอล์ ใครที่แพ้แอลกอฮอล์ข้ามไปเด้อ ต่อนะคะอ่ะ น้ำตบตัวนี้นะคะน้ำแบบนี้ก็คือข้นขึ้นมา อีก step หนึ่งนะคะ แล้วตัวเนี้ยให้เรื่องความชุ่มชื่น และก็ลดการระคายเคืองของผิว ใครที่มีปัญหาเรื่องสิวอะไรแบบนี้ค่ะ พี่อ้อมแนะนำเจ้าตัวนี้นะเพราะว่าน้องที่ทำงานพี่อ้อมอะค่ะเขามีปัญหาเรื่องสิวเหมือนกันนะคะ แล้วเขาก็พี่อ้อมแนะนำไปแล้วเขาใช้ตัวนี้เขาบอกว่าพี่การระคายเคืองของผิวเขาอะมันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เวลามีรอยอะไรขึ้นมาก็จะสมานตัวได้เร็วขึ้น ก็เลยตอบโจทย์เรื่องคนที่มีการระคายเคืองของผิว ยกตัวอย่างเรื่องสิว หรือว่าผิวพรรณเนี่ยแพ้ง่าย แพ้อากาศ แพ้ฝุ่น แพ้เกสรดอกไม้ อะไรที่แบบ sensitive อะค่ะ พี่อ้อมแนะนำตัวนี้เลย ตัวนี้ให้อิทธิฤทธิ์ฤทธิ์เดชอยู่ 2 เรื่อง เรื่องที่ 1 เรื่องความชุ่มชื่น เรื่องที่ 2 ลดการระคายเคืองของผิวนะคะ ตัวนี้มีอิทธิฤทธิ์ที่เยอะขึ้น ราคาก็จะสูงขึ้นมาอีกนะคะ ก็ประมาณ 2,000 2,500 2,000 กว่าบาทอะไรประมาณนี้ราคาที่เคาน์เตอร์เด้อ ใครที่แบบเจอที่ถูกกว่านี้ก็ต้องดูด้วยนะคะ พี่อ้อมแนะนำให้ซื้อที่เคาน์เตอร์ดีกว่า เพราะว่าของแท้แน่นอนนะจ๊ะ เจ้าตัวนี้ค่ะน้ำตบจาก Estée Lauder นะคะ ตัวนี้เขามีตำนานว่าน้ำตบนางฟ้า เพราะอะไรถึงมีฉายาว่าน้ำตบนางฟ้าตัวนี้ครอบจักรวาลช่วยได้หลายเรื่องนะคะ ตัวนี้เป็นน้ำตบตัวที่พี่อ้อมชอบในปีที่แล้วนะคะ ความเข้มข้น นะคะ ข้นน้อยกว่าเจ้า Biotherm Light Plankton เนี่ยประมาณ 30-20% นะคะข้นน้อยกว่าก็คือตัวนี้ไม่ข้นเลยน้ำโจ๊กเลย ตัวนี้นะคะเอสเต้เนี่ยเข้มขึ้นมาอีกนิดนึง แล้วก็เจ้าตัวนี้ข้นต่อมานะคะ ตัวนี้ก็เป็นประมาณนี้นี่เนื้อของเขานะคะข้นนิดเดียวไม่รู้สึกเหนบหนับระคายเคืองหรือว่าแบบหนึบหน้าเราหรือว่าทำให้หน้าของเราเนี่ยมันเมือกนะคะ เป็นหนึบที่กำลังแบบพอดีนะคะ เจ้าตัวนี้ช่วยเรื่องอะไรบ้างคะพี่นะคะ anti aging โดยตรงเลยค่ะคุณน้องค่ะเพราะพี่อ้อมได้ไปทำ research มานะคะว่าส่วนผสมของเขานะคะ มีส่วนผสมที่คล้ายกับ Estee Lauder Advanced Night Repair ซึ่งราคาแพงกว่ามากด้วยปริมาณนะคะ แก้ไขปัญหาได้ที่ต้องใช้ปริมาณที่เยอะกว่า คือเจ้าเซรั่ม Estee Advanced Night Repair ค่ะ ใช้นิดเดียวคือรู้เรื่องด้วย anti aging คือรู้เรื่อง ตัวนี้ก็คือต้องเพิ่มปริมาณใช้ให้เยอะขึ้น แต่ก็สามารถที่จะช่วยได้นะคะ แต่ถ้าใครมีปัญหาแบบ anti aging ที่หนักๆแล้วอะค่ะ เจ้าตัวเซรั่ม Advanced Night Repair ก็ยังคงดีอยู่ แต่ถ้าใครแบบว่าหน้าดีหน้าทรงตัวอยู่แล้วอะค่ะคุณน้องค่ะ ใช้เจ้าตัวนี้ไม่ผิดหวังนะคะ ตัวนี้อิทธิฤทธิ์ฤทธิ์เดชนั่นก็คือ anti aging โดยตรงเลยค่ะคุณน้องค่ะ และก็ใช้ไปอะมันรู้สึกว่า เรื่องรูขุมขนเรื่องอะไรอย่างเงี้ยคือมันดีขึ้น เขาไปช่วยได้นะคะ แล้วก็ริ้วรอยเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถกอบกู้ได้ ตัวนี้ย้ำอีกรอบนึงอิทธิฤทธิ์เดชนั่นคือ anti aging นะคะ เรามาต่อกันที่ตัวสุดท้ายนะคะ จะเป็นตัวไหนไปไม่ได้ นั่นก็คือเจ้า SK2 ของเรานั่นเองนะคะ น้ำตบป้าเจี๊ยบเนี่ยแหละค่ะคุณน้องขาเป็นอะไรที่ต้องมีติดบ้านเป็นยาสามัญประจำตัวตลอดเวลานะคะ ไปญี่ปุ่นมาก็ซื้อตุนนะคะ ถ้าไปอีกก็จะซื้อตุนเพราะว่าถูกกว่าที่เมืองไทยเด้อ ตัวนี้อิทธิฤทธิ์เดชของเขาคืออะไรคะพี่ตัวนี้ไม่พูดมากเพราะว่าทำรีวิวเจาะลึกเอาไว้แล้วนะคะ ตัวนี้อิทธิฤทธิ์ฤทธิ์เดชของเขานั่นก็คือผลัดเซลล์ผิวทำให้ผิวของเรานะคะ มีองค์รวมแบบธรรมชาติแบบผิวเด็กนะคะทำให้ผิวของเราใสขึ้น คือความใสกับความขาวไม่เหมือนกันนะ ตัวนี้ขาวคือไว้ขาวคือแบบกระดาษสีขาว ตัวนี้ความใสคือดูแล้วแบบดูมันใสอะใสกระจ่างอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าตัวนี้เขาช่วยเรื่องทำให้ผิวของเราเนี่ยสามารถผลัดเซลล์ผิวได้อย่างเป็นธรรมชาติ ผลัดเซลล์ผิวก็เลยผิวก็เลยใสขึ้นมา แต่เขาไม่ได้ช่วยเรื่อง anti aging โดยตรง แต่เขาเนี่ยทำให้องค์รวมของผิวของเราเนี่ยเป็นเหมือนตอนเราเป็นเด็กๆ เพราะตอนเราเป็นเด็กๆคือ 21-28 วันเซลล์ผิวของเราก็จะผลัดผิวเด็กก็เลยดีกว่าผิวผู้ใหญ่ไงน้อง ผิวผู้ใหญ่คือ 21-28 วันคือยังไงแกก็ไม่ผลัดเซลล์ผิวอีกต่อไปแล้วผิวแกก็เลยแบบหมองคล้ำไม่กระจ่างใสแบบดูไม่ดีดูแก่ดู age อะไรแบบนี้แต่ใช้ตัวนี้ทำให้องค์รวมผิวของเราเนี่ยเป็นเหมือนเด็กอะไรแบบนี้ผลัดเซลล์ผิวแล้วก็ความใสอะไรแบบนี้ใครอยากมีองค์รวมที่เป็นเหมือนเด็กและอยากมีผิวที่แบบใส ตัวนี้ตอบโจทย์นะคะ สรุปอีกหนึ่งรอบนะ6ตัวอ่ะอีกหนึ่งรอบฟังกันชัดๆ เจ้าตัวนี้นะคะ CA2 White นะคะให้ในเรื่องของความกระจ่างเพราะว่าเขามีเม็ด pearl เล็กๆอยู่ในนี้ทาปุ๊บกระจ่างปั๊บสามารถแต่งหน้าได้นะคะต่อไปเจ้าตัวนี้ ฮาดะลาโบทุกสูตรให้เรื่องเดียวนั่นก็คือความชุ่มชื่นนะคะความชุ่มชื่นของผิว ต่อมาที่เจ้าโครเซ่ให้เรื่องความขาว ขาวเลย whitening เลยรู้เรื่องเลยคือตัวนี้ขาวเรื่องเดียวนะคะต่อมากันที่ Biotherm Light Plankton ตัวนี้ให้2อย่าง 1 ความชุ่มชื่น 2 ลดการระคายเคืองของผิวนะคะต่อมาค่ะ Estee Lauder Estee Lauder ตัวนี้นะคะ 1 ความชุ่มชื่น 2 นั่นก็คือช่วยเรื่อง anti aging นะคะ anti aging ปัญหาเบื้องต้นสำหรับความแก่ชราตัวนี้พิชิตได้เลยนะคะ ตัวที่ 2 ของเรา SK2 น้ำตบป้าเจี๊ยบ2เรื่องค่ะเรื่องที่ 1 ความใสของผิวเรื่องที่ 2 ให้ผิวของเราผลัดเซลล์ผิวอย่างเป็นธรรมชาติคือนี่คือเหตุผลว่าพี่อ้อมคะพี่อ้อมใช้ SK2 อยู่แล้วทำไมพี่อ้อมต้องใช้ Estee คะทำไมพี่อ้อมต้องใช้ไอ้ Biotherm Light Plankton ทำไมต้องใช้เจ้าโคเซ่คือมันตอบโจทย์ผิวของเราคนละเรื่องกันเลยมันไม่มีน้ำตบตัวไหนที่จะครอบจักรวาลสิ่งเดียวเที่ยวได้ทั่วโลกให้ทั้งความชุ่มชื่นให้ทั้ง anti aging ให้เรื่องการผลัดเซลล์ผิวให้ความใสให้เรื่องรูขุมขนคือตั้งแต่ใช้มาแกฉันยังไม่เจอนะคะถ้าน้องๆเจอพี่ๆเพื่อนๆเจอเมาส์พี่อ้อมหน่อยจะได้ไปซื้อตามกันนะคะแล้วใครมีน้ำตบตัวไหนอยู่ในดวงใจมาเมาส์มามอยมาเข้าสิงพี่อ้อมด้วยนะคะจะได้ไปซื้อตามคือพี่สิงน้องๆแล้วน้องๆก็สิงพี่บ้างสิงกันไปสิงกันมาเขาเรียกว่ารักกันจริงนะคะคุณน้องค่ะแต่ถ้าสิ่งไหนพี่ ใช้แล้วเจ็บไม่มาบอกหรอกเก็บความเจ็บช้ำเอาไว้ในดวงใจนะคะสิ่งที่ไม่เอามาพูดนั่นคือใช้แล้วเจ็บไม่ต้องไปตามแต่สิ่งเหล่านี้คัดกรองมาแล้วว่าใช้จริงใช้จังใช้แล้วมันดีใช้แล้วมันโดนก็เลยมาบอกกันนะคะอันนี้ก็เป็นการสรุปน้ำตบทั้ง6ตัวที่พี่อ้อมใช้อยู่แล้วชอบเห็นผลก็เลยมาเมาส์กันเผื่อน้องๆเนี่ยอยากมีน้ำตบดีๆสักตัวหนึ่งเอาไว้ใช้นะคะเหล่านี้ สรรพคุณที่พี่บอกไปใครมีปัญหาเรื่องไหนก็ไปตำตัวนั้นได้เลยนะคะแต่ถ้าใครแบบพี่หนูมีปัญหาทุกเรื่องตำมันทุกอันเลยค่ะลูกขาคือมีไว้จบอุ่นใจนะคะอ่ะสำหรับวันนี้หวังว่าจะถูกใจสาวๆกันนะคะครั้งต่อไปจะมีคลิปอะไรนะคะหรือว่ารีวิวอะไรก็ต้องรอในการติดตามรับชมใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe กด Subscribe ด้วยกดกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยนะคะครั้งต่อไปที่พี่อ้อมขึ้นคลิปน้องๆจะได้รู้จะได้รีบเข้ามาดูนะจ๊ะเพราะว่าคลิปแต่ละคลิปเนี่ยเป็นประโยชน์แน่นอนใครอยากให้ทำเรื่องอะไรก็ทยอยขอกันเข้ามาได้นะคะตอนนี้ มีพี่ขอเข้ามาเรื่องผลิตภัณฑ์ที่ลดพวกฝ้ากระนะคะเตรียมนะคะเดี๋ยวจะคลอดออกมาให้ได้ชมกันสำหรับวันนี้ ไปก่อนดีกว่าพูดมากเริ่มเจ็บคอแล้วค่ะลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ